ล้านกว่า
ฮะ อะไรนะแม่
เขาลงมาเว้า เขาลงมาว่า อั่น อั่น เขาถวายเงินพระครูไปแล้วล้านกว่า
เออ ไม่มีใครเชื่อเหรอแม่
แม่ยังฮะ เอ้า <chuckles> แม่ก็ แม่เขาเว้าให้แม่ฟัง แม่ว่า
เออ
หะ เท่าใดเกาะ ล้านกว่าว่าซั้น เลยถามพระครู พระครูว่าพระครูก็บ่เชื่อคือกัน เลยเอาเลยเอาสมุดไปปรับ
อืม เออ
เอ่อ ให้ อั่น ซุม อั่น อยู่วัดหั้นล่ะ แม่ออกเพิ่นไปปรับสมุด อั่นบัญชีวัดเนาะ
โอ้
ไปปรับมื้อที่แรกเข้าเก้าแสน
เออ
มื้อรุนมาเข้าอีก เพราะว่า อั่น เขา เขาบ่ได้เอาเข้าเที่ยเดียวล้านหนึ่งนะ เขาเข้าสองมื้อ
ครับ โอ้ ก็คือว่าเขาประสบความสำเร็จ
ล้านสองแสน แม่น
ไม่ ไม่ ไม่ใช่เกี่ยวกับ อ่า แนวทาง แต่บาง บางทีอาจจะ การอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ
แม่น เขามามื้อนั้นฝนตกแรงแรงอยู่วัดนั่น
ครับ
แต่ว่าแม่ก็อยู่อยู่ แม่อยู่ในศาลา แม่เห็นเขามาแม่ก็เลยลงไป
ครับ
ลงไปก็เลยไปเว้ากับเขา เขาว่าเขามาแก้บน เขาก็จกเงินให้แม่เดะ
เออ อืม
เขามา มื้อเขามาบนน่ะเขาก็จกเงินให้แม่เป็นพัน
ครับ
แม่ก็ว่า อู้ คือสิรวยแท้วะ
เออ
เห็นกันเทื่อเดียวเนาะให้เป็นพัน
ครับ
แม่ก็เลยมาแบ่งซุมอยู่นำกันล่ะโอ้
โอ
ลง้ไปว่างหั้นได้เงินเป็นพันว่าซั้น
ครับ
ได้แบ่งเขาเจ้านำ บัดนี้ประมาณปี ครบปีล่ะเขาเจ้ามาปลงบัดนี้
ครับ ครับ
เขาเจ้าก็ให้แม่อีกเป็นพันคือกัน แต่ว่าเขา เขาเจ้าว่าให้ อั่น ให้แม่ อั่น จุดธูปให้กำมือหนึ่ง ปางลงหั้น
อืม
บ่ให้จุดซื่อซื่อดอกสิให้เงินอยู่ว่าซั้น แต่ว่าเขาก็ตั้งให้ล่ะเบิ่งทรงน่ะ
ครับ โอ้
ที่เขามื้อเขามาถวายเงินล้านพระครูนั่นล่ะ
ครับ
เขาก็ให้แม่อีกเป็นพันคือกัน แม่ก็คิดว่าอยู่ บัดนี้แม่เลยถามเขาว่า เอ้า คือ คือให้หลายแท้จั่งซี้นะ เขาก็เลยบอกว่าเขาประสบความสำเร็จแล้ว
โอ้หน้าที่การงานใช่ไหมครับคุณแม่
ที่เขามาขอไว้แม่น จักเขาขออิหยังแม่ก็บ่ได้ถาม
ไม่ใช่เรื่องเลขอย่างเดียวใช่ไหม
บ่ มันแม่นเลขอย่างเดียวแล้ว เขาบอกว่าเขาสำเร็จแล้ว เขาอั่นที่เขามามื้อนั้นน่ะ
ครับ ครับ
จำเขาได้บ่เขาว่านะ ก็เลยเขาเว้าไปเว้ามาก็เลยบอกว่าจำได้
อืม
มื้อวาน มื้อวานนี้รถทัวร์มาสองคัน เขาเจ้ามาอันนั้น เขาเจ้ามา อั่น ปีกายนี้เขาเจ้าก็มา
ครับ
มันเป็นโรงงาน
ครับ
โรงงานเขาพาลูกน้องมาเที่ยวมาถวายของพร้อมล่ะ มาถวายของพระครูเขามาแล้วเขาก็สิขอพรขอหยังเขาก็สิดีล่ะติ เขาค่อยมาอีกปีเนี่ย
โอ
ปีกายนี้เขาก็มา
้ ครับ
ปีนี้เขาก็มา
ก็คือว่าเขาได้โชคได้ลาภด้วยเนาะแม่เนาะ
แม่น ส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่คนไปขอน่ะก็สิขอโชคขอลาภ แต่ว่าหมายถึงว่าซุมเขาเจ้าอยากขายที่
ครับ
เขาเจ้ามีธุรกิจใหญ่ใหญ่จั่งซี้ เขาเจ้าอยาก อยากประสบความสำเร็จ คือค้าขายอิหยังได้หมดอยู่หั้นน่ะ
อืม
ขอได้หมด
ครับ
ขอได้ทุกอย่าง เว้าพื้นแต่กี้เนาะแม่อยู่วัดประจำ พาคนขอนี่บ่เกินสามมื้อ
ได้เลยเหรอครับแม่
ได้เลย คือเขาอยากขายที่นี่ มาหาแม่นี่ มาขอนี่บ่เกินสามมื้อ แต่ว่าตอนนี้แม่ก็บ่ได้อยู่วัดเนาะ เพราะว่าตอนเราสิขอนี่ผู้
ครับ
ผู้สิพาขอก็ต้องมีบุญคือกัน มันค่อยสิสำเร็จไว บ่แม่นว่า อั่น สิ อั่น อันนั้น บ่แม่นว่าสิไผไปขอก็ได้หมดจั่งซี้นะ เราต้องมีผู้พาขอ
อ๋อ
มีมีมีคนกลางจั่งซี้นะความหมาย
ก็คือ ก็คือเป็นที่มาที่ไป
แม่น มันต้องมีคนกลาง
ของ สถานที่วัดวัดอะไรนะแม่
วัดป่าดอนภู
วัดป่าดอนผู้นะครับเอ้าวันนี้มาเข้าเรื่องสูตรเราบ้างแม่ครับทีนี้วันนี้จัดเต็มระบบให้เลยเหรอครับคุณแม่
แม่น
<laughs>
<laughs>
จัดเต็มระบบให้เลยนะครับแม่เพชร
จัดเต็มระบบไปเลย
อืมเป็นบนหรือล่างครับคุณแม่งวดนี้
ทั้งบนทั้งล่างเลยเอา
ครับชุดสามตัวทำไหมครับ
แม่น เฮ็ดแต่ว่าแม่ อั่น ตัดออกให้ แต่ว่าชุดเต็มมันบ่ตรงกับหลักร้อยแม่ แม่เลยบ่อันนั้น แต่ว่าว่างหั้นมันหลุด
อืม
แต่ว่าเฮ็ดสูตรใหม่แล้ว ชุด อั่น สิบคู่น่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ย้านมันบ่ อั่น เข้า เพราะว่าหลักร้อยแม่มันมีหกมีเจ็ด
ครับ
บัดนี้อันนั้นมันบ่มี มีแต่ห้า ห้าแม่พั้นนั่นดับหลักร้อย
อืม
แม่ก็เลยว่าห่ามันบ่มา แม่ก็เลยบ่เอาหมด
ครับ
แม่ตัดให้หลายสูตรตัดใส่กัน
เป็นไงฝันไหมครับงวดนี้แม่
ฝันอยู่ ฝันทรงคืออยู่
หึ
ฝันทรงคืออยู่
ฝันทรงคืออยู่เป็นยังไงเล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณแม่
<laughs> ฝันอยู่แต่ว่าหั้น มันจับอันนั้นบ่ได้ แต่ว่าของนี่เอาอยู่ มันนอน นอนกับหลานเนาะ
ครับ
บึดเดียวมันก็พอมือฟาดเรามันนอน มันนอนดิ้น บึดเดียวก็ยันนอนบ่พอสิได้เป็นกะลากกาขุน
อืม
เมื่อคืนนี้ก็สองคนบัดนี้หลาน อีหนึ่งย่ามันไปนำพระครูนั่นล่ะ
ครับ
ก็มานอนอยู่นี่
เมื่องวดที่แล้วของคุณแม่คือเข้าหนึ่งหก
เข้าหกหนึ่ง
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 ครับ
แต่เลขวิ่งแม่ก็เน้นให้หกล่าง
ครับแต่ว่าเลขวิ่งนี่ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ยังบ่หลุด
อืมนี่แหละต้องการแบบนี้แหละครับคุณแม่ <laughs> แบบอยากได้แบบไม่หลุดไม่หลุดอย่างเงี้ยนะคุณแม่
<laughs>
งวด
บ่หลุด งวด
อืม
วิ่งตัวใดล่ะ
นี้แม่ก็เน้น เน้นเจ็ดให้ล่าง คิดว่าเจ็ดสิมาล่าง
งวดนี้
เจ็ดมาล่าง
งวดนี้เจ็ดล่างบนบนอะไรครับแม่
แม่น บนนี้แม่คิดว่าห้า ห้านี่สิอยู่ประมาณหลัก อยู่หลักสิบ
อืมครับเอาขอดูตัวเลขหน่อยครับแม่ครับ นี่นะฮะ
อันนี้ชุดสามตัวนะคะ
ชุดสามตัวเนาะ ครับ
ชุดสามตัว เขากับเขาสามเลยบ่แม่
แม่น
เป็นแนวทางนะครับ อันนี้โค้งสุดท้ายเลยไหมครับคุณแม่ หรือว่าต้องมีอีกครับ มีโค้งสุดท้ายอีกไหม
ก็แม่ยังบ่ทันได้ อันนั้นอีหลีแต่ว่าแม่ก็ว่าแม่เฮ็ดหมดแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังสิมีเฮ็ดอีกอยู่แต่ว่ามันก็จ่อแล้วเนาะ
อืม ครับ
บัดนี้มีแต่โทรอย่างเดียว
เออ
<laughs> มีแต่โทรอย่างเดียว
สามตัวนี้กลับด้วยไหมแม่สามตัวนี่ฮะ
มันสิเน้นได้นะ สามตัวนี่ติ
ครับ หรือว่าตรงๆเลย
สาม อันนี้ก็บ่ตรงปานใดดอก เพราะว่าต้องโตดอยู่
หันไปทางนู้นเลยครับคุณแม่
โตดอยู่เพราะว่า หลักหลักสิบแม่มันมีห้า
ครับ
บนน่ะ
อืม
หนึ่งเนาะบน
อืม
วิ่งหากับหนึ่ง
บนหรือล่างอะแม่หากับหนึ่ง
บน หากับหนึ่งบน
บนอย่างเดียว
แม่น
อันในนี้ไม่เห็นมีแม่ห้ากับหนึ่ง
หลัก หือ
อืมคือบ่มี
เอาแม่บ่ได้เฮ็ดเลขวิ่งไว้เฮ็ดแต่รอบก่อนเห็นบ่
โอ้รอบที่แรกอัน
อืม
เออนั่นน่ะ
เอาที่เราต่องวดกันไปเหรอฮะ
มีมันบ่
แม่น
ครับ
ตรงอ่ะ
มีบนวิ่งหากับหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าบัดนี้แม่เน้นให้หา แต่ว่าคือมันสิมานำกันก็บ่จักหากับหนึ่ง
อืม เอาลงด้วยไหมแม่
หือ
ห้าหนึ่งเนี่ยครับ
รอบนี้บ่ได้ลงรอบก่อนลง แม่ลงตั้งแต่เลขสามตัว
อืม ครับ
ล่างนี่สี่กับเจ็ดแม่ก็เน้นให้เจ็ดล่างนะ
ก็เป็น เลขสูตรนะแม่เนาะ วันนี้จะเป็นชุดสามตัว
จ้าเรียกสูตรสูตรสามตัวสองตัว
กับสองตัว บนหรือล่างส่วนมากเป็นบนใช่ไหมครับแม่ ชุดนี้
อันสุดอันใด
นี่นี่นี่ครับ
อันอันนั้นล่างมันห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดหก
อ๋อสามตัวนี้คือบน
หกเจ็ดหกเจ็ดบ่เอาก็ได้
ครับ
เพราะว่ามันอันนั้น มันเนี่ยแม่เฮ็ด แปลหกเจ็ดมันจะใส่เจ็ดเจ็ด เออ มีห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่ฮะ อันนี้เขากลับหัวให้ครับแม่
โอ้กำหัวให้แต่ว่าหกไม่ดับ
โอ้โห ดับหก
<laughs> สิบ่มาซะบ่บาทนี่โอ้ย
อืม
ดับ ดับหก
ดับตัวใดก็แม่
ดับหกล่างนะดับหกดับ
ครับผม
ดับตัวใดมาตัวนั้นวะติ
สาม ดับตัวใดมาตัวนั้น
งวดที่แล้วดับตัวใด
ดับศูนย์บน
โอ้
ดับหนึ่งล่าง
ย มาบักคักเลย
มาเฉย
มามามาตรงอย่าง
อืม
อืม
ขนาดนักเลย
ครับ
ดับตัวมาเลยบางหัน
อืม
<laughs> เอา
งวดนี้ดับหก
ดับหก
ครับ ก็เป็นแนวทางนะแม่เนาะ เป็นแนวทางนะครับ
จ้า
ก็เดี๋ยวยังไง
แนวทาง
ยังไง โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกรอบนึง อันนี้เอาชุดสามตัว สองตัวไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม เอาขอบคุณแม่เพชรครับผม ขอบคุณสำหรับแนวทางนะฮะ
จ้า